สวัสดีค่ะ มาเก็บบักแอปเปิลเด้อจ้ามื้อนี้นะ บักแอปเปิลมันกำลังเปรี้ยวๆเด้อจ้ากำลังกินแซ่บเบิ่ง พาไปเก็บฝาก ไอ้พี่ๆเพิ่นเด้อจ้าพี่คนไทยเพิ่นเอาไปกินกับน้ำพริก น้ำพริก กะปิหรืออิหยังก็ได้หรือเอาไปตำก็ได้เด้อจ้าเนี่ยเบิ่ง เด็ดสดๆเลยจ้าจากต้นเบิ่ง เบิ่งมาเบิ่งสิเอาให้เบิ่ง บักแอปเปิลข่อยเด้อจ้าเบิ่งหงายพู้นน่ะ พู้นน่ะ เออเด็ดเลยจ้านี่เบิ่ง เด็ดผลออกมาเลยสดๆกำลังแซ่บ เบิ่ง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 ต้นนี้หย่อนลงมาเด้อจ้าเบิ่ง นะ งามเด้อจ้าเบิ่ง อุ๊บ เห็นไหมมันร่วง ถ้าบ่เก็บมันก็สิร่วงเลยจ้า เดี๋ยวถ้าฝนมามันก็สิร่วงไปเบิด เราก็ต้องเก็บ เก็บไปกินกับน้ำพริกจั่งซี้ เบิ่ง ลูกบักใหญ่หนึ่ง เด้อจ้า จาก บักแอปเปิลต้นอยู่บ้านเด้อจ้าเบิ่ง เบิ่งเด้อจ้าเบิ่ง จิ้วจิ้ว มีแต่ผลงามๆเด้อจ้าผลมันหย่อนลงมา นี่มันหย่อนลงมาเด้อจ้าเบิ่ง กินแทนบักม่วงเฮาจั่งซี้แซ่บๆกินกับพวกน้ำพริกเด้อจ้า หั้นน่ะเฮ็ดน้ำพริกกะปิกินหรือน้ำพริกปลาร้าน้ำพริกปลาแดกกินได้เบิดตำใส่ปลาแดกยิ่งแซ่บเด้อจ้านี่ นึ่งดู ก็จะเด็ด เอาให้เพิ่นไปกินกับไอ้อัน น้ำพริกปลาแดก ฝาก แจกกันเด้อจ้าแจกเพื่อนบ้าน แจกพี่ๆคนไทยเด้อจ้า ลูกสองลูกนี่เบิ่งสองลูกนี่ งามเด้อจ้าปีนี้งามให้นะบ่มีแมงบ่มีหยังเลยเนี่ยกินตอนนี้มันส้มๆเปรี้ยวๆนะคะเนี่ย กินเปรี้ยวๆอันนี้เปรี้ยว ต้นบักแอปเปิลต้นเนี่ยอร่อยอร่อยเด้อจ้าแทนบักม่วงได้เนี่ยไปหาอยู่ไสไปเด็ดอยู่ไสเป็นสิบๆต้นเป็นร้อยๆต้นก็บ่ค่อยพ้อรสแบบนี้เด้อจ้านี่แหละโชคดีที่เพิ่นปลูกและซื้อบ้านเนี่ยมันก็มีแต่บักแอปเปิลเลยจั่งซี้เด้อจ้านั่นแหละ อร่อย มาหน้านี้เทื่อใดได้กินบักตำบักแอปเปิลได้กินอันบักแอปเปิลกับน้ำพริกกะปิจั่งซี้เฮ็ดกินตลอดเด้อจ้าเดี๋ยวสิเฮ็ดให้เบิ่งเด้อจ้า สิเฮ็ดให้กินให้เบิ่ง นั่นแหละก็ตำก็คือบักม่วงบ้านเรานั่นเลยจ้ารสก็เปรี้ยวๆอร่อยอร่อยอีกต่างหาก กินแซ่บพู้นน่ะเบิ่งมันเป็นพวง เบิ่งเด้อจ้า นั่นแหละมื้อนี้วันอาทิตย์ก็สิพาลูกตำกินก่อนนะ หรือว่าจั่งใด สิมีเวลาบ่น้อ นายฝรั่งก็โทรมาแล้วว่าเฮาสิเฮ็ดอิหยังดีว่าซั่นมื้อนี้ เฮาสิไปไสแดดก็ดีดีเด้อจ้า เบิ่ง ไปเก็บบักแอปเปิ้ลนำกันเด้อจ้า ต้นบักใหญ่หนึ่ง พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ เต็มต้น ต้นสูงๆ เฮาต้องมีบันไดเอาเนาะ กำลังแซ่บ นี่เด้อจ้ะ กำลังอร่อย ตอนนี้ เก็บอันอยู่ข้างล่างก่อนเด้อจ้า ที่เฮาเอาถึง เอานะ มันหย่อนลงมาเด้อจ้า มา นิดๆหน่อยๆมัน ไป อ้าย นิดๆหน่อยๆมันก็เลยหย่อนลงมา พุ้นน่ะเบิ่ง เป็นหมาก แซ่บๆเด้อจ้า ต้นเนี่ย แซ่บหลาย ผู้ใดกินก็ติดใจเด้อจ้า นั่นแหละ ผู้ใดกินก็ติดใจต้นนี้ เบิ่ง มันสิเน่า ถ้าเฮาบ่เก็บมันก็สิเน่าเด้อจ้า ว่า มันเป็นฮูแล้ว อิหยังเจาะมันบ่รู้เนี่ย อิหยังเจาะเพิ่นบ่รู้ อันนี้กันแบบ ที่ข้างกันมันก็เน่าแล้ว ได้แล้วถุงหนึ่ง ถุงใหญ่อยู่เด้อจ้า นั่นแหละ ก็สิเอาไปให้พวกพี่ๆเพิ่นกินเด้อจ้า พามาเก็บบักแอปเปิ้ล บักแอปเปิ้ลอยู่บ้านเด้อเนี่ย บ่ได้อยู่สวน บ่ได้อยู่หยังเด้อจ้า อยู่บ้านเลย เบิ่ง ถ้าเราบ่เก็บ เราก็ไปเฉือนออก แล้วก็เอาไปจิ้มน้ำพริก โอ้ แซ่บรสเด็ดเด้อจ้า น้ำจิ้มรสเด็ด นั่นแหละ เดี๋ยวอีกคลิปหน้านี่สิพาไปตำบักแอปเปิ้ลให้กินเด้อจ้า นั่นแหละ ให้ลูกตำให้กินว่ามันสิแซ่บบ่ ว่ามันสิเป็นจั่งใด เดี๋ยวตำให้เบิ่งกิน ให้กินเด้อจ้า เด้อ เด้อจ้า เบิ่ง เบิ่งพวงนี่ เก็บได้สบายเลยเนี่ย เห็นไหม ถ้ามันบ่ร่วง ถ้ามันบ่ร่วงถิ่มก่อนเด้อจ้า ย่านมันร่วงถิ่ม เวลาฝนตกมาแล้ว พายุมาลมมา มันมาแรงๆ เด้อจ้า มันก็สิเฮ็ดให้ต้นบักแอปเปิ้ลมันร่วงจั่งซี้ นั่นแหละ ถ้ามันสิออกแดงๆ ก็ช่วงประมาณเดือนกันยาเด้อจ้า นี่แหละ ช่วงนี้จะแฮปปี้มาก ได้กินบักแอปเปิ้ล เวลาเราอยากได้กิน อยากกินอีหยังเปรี้ยวๆ แทนบักม่วงจั่งซี้ นี่แหละ อันนี้แหละเด้อจ้า แทนได้ดีมาก เนี่ยบักแอปเปิ้ลอันนี้ นั่นแหละ สั้น คลิปนี้พามาเก็บบักแอปเปิ้ลเด้อจ้า คลิปหน้าพ้อกันใหม่ เดี๋ยวคลิปหน้านี่สิพาตำบักแอปเปิ้ลให้กินแซ่บๆ เด้อจ้า แล้วก็จิ้มน้ำจิ้ม อร่อยมากเนี่ย ลูกชายก็มักเนี่ย ลูกชายกินเป็นหมู่เด้อจ้า กินเป็นเพื่อน คลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ ไปแล้วเด้อจ้า สวัสดีค่ะ ไปแล้ว บ๊ายบายจ้า บักแอปเปิ้ลข่อยเด้อจ้าเนี่ย บักแอปเปิ้ลเด้อจ้าเนี่ย แอปเปิ้ลจ้า แอปเปิ้ล